นี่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 ทีวีแมนเดี๋ยวมือเนี่ยฉันเลี้ยงเองนะตัวเธอ
เออมันมันจะดีเหรอ TV Evil แล้วเธอไม่นั่งเหรอ
เออพอดีว่าลมมันเย็นนะคะตัวเธอไม่เป็นไรหรอกค่ะเธอนั่งไปคนเดียวเลยไม่เป็นไรนะเออไม่เป็นไรหรอกนะไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองเธอเลี้ยงเรามาบ่อยแล้วนะครั้งเนี้ยฉันขอเลี้ยงเธอบ้างสักครั้งไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเกรงใจเออ
โอเคเข้าเข้าใจแล้วอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโทษโทษนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันขอตัวไปรับมือถือก่อนนะพอดีเรื่องงานเข้ามาน่ะ
อ๋อเหรอเออเออได้จ้าได้จ้า
โอ้ยตายแล้ว ที วี Woman โทรมา ฮัลโหลว่าไงครับที่รัก
นี่คือฉันมารออยู่ที่ห้างแล้วนะเมื่อไหร่เธอจะมาเนี่ย
เออเออขอขอเวลาผมอีกสักยี่สิบนาทีได้ไหมพอดีตอนนี้รถติดนะจ๊ะเธอ
ก็ได้มาเร็วๆนะเธอ
จ้าเข้าเข้าใจแล้วจ้ะ รักนะคะจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยเกือบแล้วไงเฮ้ยเกือบชะตาขาดแล้ว
ไปไหนของเขาเนี่ย
เออ มาแล้วมาแล้วจ้ะที่รัก
ไหนๆก็กลับมาแล้วเธอกินกันหน่อยไหมที่รักจ๋าอ่ะมานั่งกินกันเลยดีกว่าไหม
อ๋อ คือฉันฉันมีงานด่วนนะจ๊ะเดี๋ยวฉันต้องรีบไปที่อีกที่หนึ่งน่ะพอดีมีงานด่วนจริงๆอ่ะ
เอ๊ะ งานด่วนงานด่วนอะไรของเธออ่ะฮะเพิ่งนัดเรามาเนี่ยมีงานด่วนอีกแล้วเหรอฮะ
เออพอดี cameraman กับกับ skibidi ตีนอีกแล้วน่ะเขาต้องการกำลังเสริมนะจ๊ะ พวกตูไม่เกี่ยวไฟ
พวกตูไม่เกี่ยวเฟ้ย
ฉันต้องรีบไปเป็นกำลังเสริมให้เขาก่อนนะ
เอาเหรอกินก่อนไม่ได้เหรอเราก็ไปช่วยพวกเขาอ่ะฮะ
อ๋อมัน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 ด่วนจริงๆเรื่องคอขาดบาดตายเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันรอบหน้าแล้วเดี๋ยวติดต่อไปนะที่รักเออเจอกันจ้า
อ๋อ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  นี่ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าเจ้าทีวีแมนนี่เขามีกิ๊กหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยฉันต้องสืบ
โอ้ นี่ใครเนี่ยทำไมสวยจังเลยเนี่ยว้าวโอ
เอ๊ะ เดี๋ยว้นะ นี่มันคราฟก้านี่นาตัวละครใหม่จากเกมมือถือ
ฮะ ฮะ
Honkai Star Rail
ชื่ออะไรนะคาฟก้าเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เกมอะไรเกม Honkai Star Rail เหรอฮะเล่นยากไหมเจ้าต่อตอร์ปิโด
เกมเนี้ยเหรอ โอ้ไม่ยากเลยเป็นแนว turn-based แบบใหม่นะ เล่นเข้าใจง่ายมาก้ๆฮะ
โอ จริงเหรอแนว turn-based แบบใหม่เหรอโอ้โหสุดยอดไปเลยแล้วนี่เล่นฟรีไหมเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโดฉันอยากเล่นจังเลยเนี่ย
เล่นฟรีสิ
ฮะ
เกมใหม่ล่าสุดเลยนะจากผู้พัฒนาจาก Genshin Impact เลย
ฮะ Genshin Impact โอ้นี่ฉันรู้จักเลยเนี่ยรู้จักอย่างดีเลยเนี่ยเล่นอยู่ตัวละครฉันมีเยอะเลยตัวเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่ นี่คือตัวละครในเกมเนี้ยก็มีให้เล่นเยอะมากเลยนะ มากกว่า สามสิบ ตัวละครเลย
ฮะ สามสิบกว่าตัวเลยเหรอโอ้โห
แล้วก็แต่ละตัวก็มีเสน่ห์และเรื่องราวเป็นของตัวเองด้วยนะเออ
โอ้โหสุดยอดไปเลยเนี่ยดูดิ โอ้โหมีเรื่องราวเป็นของตัวเองมี story ด้วยโอ้โหสุดยอดเลยถ้าฉันอยากเล่นนะฉันอยากเล่นตัวคาบก้าต้องทำไงเนี่ยอยากเล่นตัวคาบก้าเนี่ย
จริงๆเนี่ยก็เล่นได้เลยนะ เพราะว่าเขาอัปเดต patch หนึ่งจุดสอง
ฮะ
มาแล้วอ่ะ ตัวละครชื่อว่าคาฟกาเป็นตัวละคร
เล่นได้เลยเหรอ
limited นะครับ ห้า ดาวเลย
ห้าดาวไว้เหรอโอ้โหตัวนี้สวยจังเลยเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโดอยากเล่นอยากเล่นแล้วอ่ะ อยากเล่นอ่ะจะเล่นอยากเล่นจะเล่นจะเล่นจะเล่น
นี่ใจเย็นๆสิฉันยังอธิบายไม่จบเลย
จะเล่น
มีแผนที่ใหม่ด้วยนะมีกิจกรรมจำกัดเวลาสนุกสนุก
นี่แผนที่ใหม่
monster และกิจกรรมแบบว่า login ครบเจ็ดวันเลย
โอ้ลงอีกครบเจ็ดวันนี่ทุกคนทุกคนต้องโหลดกันมาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมีโหลดมาบ้างเนี่ยทุกคนโหลดกันมาเลยโหลดกันมาเยอะๆเลยเข้าใจไหมเดี๋ยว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 ไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยเข้าใจเปล่างั้นฉันเล่นใน
ใช่ใช่ใช่
พี ซี แล้วกันโอเคไหมฉันเล่นละอ่ะโหลดโหลดเกมเลยกัน
งั้น งั้นฉันเล่นในมือถือละกันเพื่อนๆก็มาทดลองเล่นตัวละครใหม่นะครับแล้วก็กรอกโค้ดนี้ได้เลยเพื่อรับห้าสิบ Stellar Jade นะครับ
ไอ้ อ่ะนี่เอาเก้าอี้มาวางนั่งเล่นตรงนี้เลยนี่แน่จบนี่ปึ๊บจบเรียบร้อย จึง นี่แล้วก็นั่งเล่นตรงนี้เลย ไปโหลด Honkai Star Rail กันได้เลยนะเพื่อนๆใต้คลิป description เลยข้างล่างเนี่ยข้างล่างโหลดมาเลยเนี่ยตามลิงก์นี้เลย อ่าท่านบอสครับท่านบอสท่านบอสต่อตอร์ปิโดครับมีลูกค้ามาครับ
อะ นี่เจ้าหมีแกไม่มีมารยาทเลยอ่ะเข้ามาแล้วไม่เคาะประตูเนี่ย
อ่าขอโทษครับขอโทษครับก็เป็นมีลูกค้าครับท่านเนี่ยลูกค้ามาแล้วครับท่านท่านท่านนักสืบ
อะไรเนี่ย เออ ยังไม่ได้เชิญเข้ามาเลยเข้ามาได้ไงเนี่ย
เข้ามาแล้วครับ
นี่วันหลังถ้าแกทำอย่างนี้นะฉันจะหักเงินเดือนแก
อะไรแกได้ที่นี่เอาใหญ่เลยนะท่านอุตส่าห์เลยเป็นลูกจ้างแกเนี่ยนะเดี๋ยวก็ตบเลย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้ ขอโทษอะไม่นะขอโทษจริงๆอ่ะ
เอาไง ฮะ
ให้ฉันเล่นบท
อุตส่าห์เล่นตามบทเนี่ย
ให้ฉันเล่นบทนี้ก่อนได้ไหมโอ้
ฮะเดี๋ยวบอกว่าอยากเป็น อยากเป็นใหญ่ไม่ใช่หรือไงก็ให้เป็นบ้างเนี่ยฮะ
นี่
แล้วพอเป็นนี่เดี๋ยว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 จะเอาเหรอเดี๋ยว
นี่ ช่วยเอาหน้าแกออกไปไกลๆได้ปะฉันกลัวแกจะกินฉันเนี่ย
ฮะ จะเอาเหรอฮะเอาไป เอาไหมเอาไหมอะ
เออ
เอาทั้งห้องไงวะบอมทั้งห้องเลยเนี่ยเอาไหมล่ะฮะ
เอา เอาเอาขอโทษนะเดี๋ยวขอขอเล่นแป๊บนึงอ่ะบทนี้นานๆทีได้ได้เล่นทีอ่ะแป๊บนึงนะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเห็นนี่เป็นเพื่อนนะโอ้ยก่อนเลย
เออ เออตามบทบาทหน่อยสิเจ้าหมี
อ่ะ
professional หน่อย
เออโปอยู่แล้วแม่บอกให้โปรเทคตึงอะลากแก
เออ
ลากแกออกจากห้องแกโปรเทคตึงเนี่ย
<laughs> อ่ะตามบท
ลากแกไปงานศพ
เออเจ้าหมีไปเอากาแฟไปเอาอาหารมาให้เออลูกค้าสิเออ
ได้ครับได้ครับท่านต่อตอร์ปิโดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวตบให้เป็นหมูเลย
กับกาแฟ อะไรนะแกพูดไปดิฮะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฉันบอกว่า
อะไรนะ
ฉันบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้แก
ฮะ เอาไปเป็นหมูเหรอ
ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้แก
เดี๋ยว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 อย่าอย่าถ้าได้ยินนะมีเครื่องดักฟังไง
อ่ะว่าไงเธอ
เออคือพอดีว่าฉันน่ะอยากจะให้คุณเนี่ยไปสืบเจ้าทีวีแมนหน่อยพอดีว่าฉันสงสัยว่าทีวีแมนเนี่ยแอบไปมีกิ๊กอะช่วยฉันหน่อยสิ
เออโอ้โห เรื่องชู้สาวอีกแล้วเหรอเนี่ยแฟนมีกงมีกิ๊กว้าช่วยไม่ได้จริงๆเลยอ่ะ
ท่านต่อตอร์ปิโดครับกับท่านลูกค้าครับเอาอาหารมาแล้วครับอาหารครับ
ของน่ากินทั้งนั้นเลย
เออ
นี่ครับอาหารครับ
นี่ นี่โค้กซีโร่หรือเปล่าเนี่ย
นี่มันโค้กครับแต่ว่าโค้กชูก้าครับ
ถ้าจะเอาซีโร่ไปเอาซีโร่มาให้ฉันกิน
อ่า ทำไมต้องดูด้วยอ่ะ อะไรอ่ะโดไปแล้วโด
เออขอโทษนะครับคุณลูกค้าเมื่อกี้เออ
ถึง กินด้วยคน
นี่ อย่ากวนสมาธิมีลูกค้าอยู่
อ้า
เออเมื่อกี้บอกว่าสงสัยว่าเออแฟนมีกิ๊กใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ฉันสงสัยมากเลยว่าเจ้าทีวีแมนน่ะมันแอบไปมีกิ๊กมันแอบนอกใจฉันนี่ฉันไม่ยอมนะฉันบอกไว้ก่อนเลยว่าฉันไม่ยอมเด็ดขาด
อ๋อเรื่องนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็แค่สะกดรอยตามง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ไปดูว่าเขาเนี่ยอยู่กับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า เออเดี๋ยวเรื่องนี้จะ
มาแล้ว
ขอรับเออ
โค้กซีโร่มาแล้วโค้กซีโร่ครับท่านต่อตอร์ปิโดครับ
อ่ะขอบคุณมากเจ้าหมีอาหารเม็ดเนี่ยไว้ข้างนอก
<laughs> แกจะบ้าแล้วฉันเป็นหมีแล้วมากินอาหารเป็นอะไรฉันกินเบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์มาชิ้นหนึ่งนี้เร็ว เร็ว
นี่เราจะมาเสิร์ฟให้ฉันทำไมเล่า
เอาก็แกสั่งให้ฉันแกสั่งให้ฉันเอามาฉันก็เอามาให้เลยไม่ใช่หรือไงฮะ
อ้อ
ฮะ
เออเออเอองั้นแกอยากได้ชิ้นหนึ่งก็เอาไปแล้วกัน
ขอขอขอเป็นไฟชิ้นแล้วกันนะเกรงใจอ่ะหยิบมาชิ้นนึงกันนี
อ๋อ อ่า เรื่องเออเรื่องมีกิ๊กนี่เดี๋ยวผมดูให้นะครับอ่ารอสักครู่แล้วใจเย็นๆนะครับผม
่ อืม
ได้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 ไม่ต้องห่วงเลยถ้าทนายทำคดีนี้สำเร็จแล้วก็ฉันน่ะนะจะจ่ายให้ไม่อั้นเลย
อ่ะ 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 นี่
โอ้โห
นะ
รวยเละเลย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสารหมีเล่นเป็นบทอย่างเงี้ยก็กดไลค์ให้หมีแล้วก็คอมเมนต์ว่าว่าหมีน่าสงสาร หมีจะได้เป็นคนดีให้ดู
อ๋อเจ้าหมีนี่เตรียมรถเสร็จหรือยังเนี่ยไม่ใช่ไปต้วมเตี้ยมแถวไหนนะ อ่า
มาแล้วครับมาแล้วครับท่านต่อตอร์ปิโดมาแล้วครับ
โอ้ โอ้โห เออโทษนะไปสืบคนใช้ลีมูซีนเลยเหรอง่า
ใช่ครับไปสืบคนระดับท่านต่อตอร์ปิโดต้องรถหรูๆแบบลีมูซีนเนี่ยครับ
เออลีมูซีนโทษทีนะ สีแดงแป๊ดเลยคนไม่สงสัยเลยเนาะและอีกอย่างหนึ่งทำไมไม่เป็นสีดำล่ะ
อ้าว
อ่า
อาจจะเอาสีดำใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยวผมเอาสีดำให้ครับนี่สีดำ
อุ๊ย เอาเดี๋ยวทำไงอ่ะ
นี่สีดำ
ขอกดอีกทีสิ
เอาสีขาวไหมครับท่านต่อตอร์ปิโดนี่สีขาว
อ่ะสีขาวโอ้สวยมากสีดำสิ
เอาสีเขียวไหมสีดำเหรอสีดำนี่เนี่ยเอาสีเขียวสีเขียวได้อะสีเขียว
สีเขียว อ่ะว้าว โอ้
เห็นไหมสีเขียวเหมาะกับท่านไหมครับท่านต่อตอร์ปิโด
เออโหเหมาะมากเลยฮะ
อ่ะงั้นขึ้นรถไปเลยครับเขาไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะคือต่อตอร์ปิโด
โอเค โอ้ไม่รู้เลยเนาะเขียวแป๊ดเลยเนี่ย แล้วทำไมฉันนั่งไม่ได้เนี่ยเจ้าหมี
พอดีปุ่มมันปุ่มเปิดล็อกไม่ได้อะผมผมกดไม่เป็น
อย่าบอกนะว่าประตูเสียเนี่ยอ่ะ
ประตูไม่ได้เสียครับรถเพิ่งซื้อมาใหม่แต่ปุ่มไหนผมกดไม่เป็นครับปุ่มเปิดประตูอะครับผมก็กดไม่เป็น
นี่ แกเป็นโชเฟอร์ภาษาอะไรเนี่ยเป็น driver ภาษาอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ งั้นเอาเป็นว่าท่านท่านวิ่งตามรถดีกว่าครับเนี่ยถ้าท่านนั่งหน้ากระโปรงรถก็ได้เนี่ยเหมือนเหมือนลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่เออ
อ่า อ่ะไปเลย
ไปเลยอะไม่มีไม่มีใครรู้แน่นอน นี่ไปแล้ว
นี่จอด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 
มาครับ มาแล้วครับมาแล้วครับท่านมาแล้ว
อ๋อ โอเควันหลังเนี่ยซ่อมประตูด้วยนะเจ้าหมี
จริงๆประตูไม่พังหรอกผมกดไม่เป็นครับรถใหม่
เอาอะไรเนี่ยโอ้อุตส่าห์ให้ไปเรียนขับรถตั้งนานโหทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ก็ท่านให้เรียนขับรถแต่ท่านไม่ได้เรียนให้เปิดประตูรถนี่ผมก็เปิดเฉพาะฝั่งผมไงแต่ฝั่งท่านอะเปิดไม่ได้ผมไม่รู้กดปุ่มไหนมันล็อกไปหมดแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยเจ้าหมีแกกวนประสาทมากนะอ่ะ
เออ
ลงมาเลย
อยากอยากอยากให้คนดูติดตามเพิ่มขึ้นด้วยขอร้องได้ไหม
เน่แกก็ลงมาสิมันมองไม่เห็น
คนดูน่ารักอะเจ้าหมีรักคนดูนะบอกไว้ก่อนเลยอ่ะอ่ะหมีน่ารักไหม
อ่าดูเหมือนว่าห้างนี้เนี่ยเงียบชะมัดเลยเจ้าหมีอ่า
ท่านต่อตอปิโดครับซื้อของเล่นให้ผมหน่อยครับ
เอ้ยแกทำงานอยู่นะแกยังจะมาขออีกเหรอฮะ
ก็ผมอยากได้ของเล่นอะนานๆทีผมจะได้อะตอนเด็กๆผมก็ไม่มีใครซื้อให้ผมอะพอผมโตขึ้นมาผมก็อยากได้อะแล้วเอาของเล่นอะพี่จะเอาของเล่น
อ่า อ๋อ แกก็เก็บเงินซื้อเองสิอุ๊ยน่ากินจังเลย
พี่ จะเอาของ จะเอาของเล่น อ่ะอ่ะหมีอยากกินอะหมีไม่เคยกินอย่างนี้เลยอ่ะอยากกินอย่างเงี้ยถ้าทุกคนนะกดไลค์ให้หมีนะหมีจะได้มีตังค์ไปซื้อของกินแบบนี้บ้าง
แน่อันนี้มันของคนไม่ใช่ของสัตว์เลี้ยง
ก็อยากกินเนี่ยดูดิกินแต่อาหารเม็ดแต่ทุกวันเนี้ยเออดูดู
อ๋อ อ๋อ
ไหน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 
ว่าแต่เจ้าทีวีแมนน่าจะอยู่แถวๆนี้อะนะ
โอ้นั่นต่อตอร์ปิโดนั่นมัน Final Fantasy นี่ใช่ไหม
นี่แกจะดูเหรอ
นี่ มันเป็นเกมไม่ใช่หนังมันเป็นเกม
เอาเหรอแกจะเล่นเหรอ
ไออยากเล่นอ่ะอยากซื้อแผ่นเกมเนี้ยจะเอามาเล่นเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยเล่นนะเจ้าหมีทำงานก่อนสิ
เออทำงานอีกแล้วไม่อยากทำงานเลยอยากเล่นอะ
อ่า ถ้าไม่ทำงานเราก็ไม่มีเงินนะที่จะไปซื้อเกมซื้อของเล่นได้เนี่ย
โอ้ อ่า
เอออุ๊ย
ไหนไหนไหนอุ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง เฮ้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยเจ้าหมีถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปสิ นั่นน่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อืม
นี่เช็คนี่
ไปไหนกันนะ
ที่รักหิวไหมจ๊ะ
ก็หิวนิดนึงอ่ะ
อุ้ยมี มี ท่านต่อตอปิโดมีหิวด้วยมี
ถ้าที่รักหิวงั้นเราแวะหาอะไรดื่มหาอะไรกินกันก่อนไหม
อืมก็ได้นะเฮ้ยเจ้าหมีถ่ายรูปเร็ว
โอเคงั้นร้านนี้แล้วกันนะ
ถ่ายรูปเร็ว
ไทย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 นี่ไง
เฮ้ยเข้าไปแล้วว่ะ
ไทย จูจีกันใหญ่เลยจูจีไทยไทยไทย
ถ่ายไว้เก็บไว้
เรื่องชาวบ้านเรื่องชาวบ้านหนีสอดรู้สอดเห็น
นี่เจ้าทีวีแมนเหมือนแบบมีคนมาแอบดูพวกเราอยู่เลยนะ แอบแล้ว
อืมไม่หรอกที่รักคุณคุณคิดไปเองนะมันไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ยเจ้าหมีอย่างนี้เราก็มีหลักฐานแล้ว
ไทยไทยไทย ไทยใช่เรามีหลักฐานแล้วเรามีหลักฐานแล้วแล้วคราวนี้เราจะแบล็กเมลมันเข้าใจไหม
แบ็กเมลอะไรล่ะแบ็กเมลต่างหากเรา
เราจะแบล็กเมลมันแล้วก็เรียกค่าเสียหายเพื่อไม่ให้เอารูปภาพนั้นไปส่งให้เจ้าทีวีเดวิล
เขาจ้างเราแล้วแล้วแกแล้วแก <laughs> แล้วแกจะมาเก็บตังค์อีกคนนี้ทำไมอ่ะ
นี่ท่านท่านต่อตอปิโดคิดดูดิเราได้ทั้งขึ้นทั้งโลกเลยนะได้ทั้งแบบว่าเก็บหลักฐานเออมีหลักฐาน
เอาความลับไปบอกอย่างนี้เหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่เอาความลับไปบอกถ้าเกิดไม่จ่ายตังค์เราเอาความลับไปบอกเราไม่ได้ข่มขู่นะแค่เล่าให้ฟัง
เออ เป็นไอเดียที่ดี
แค่เล่าให้ฟังไม่ได้ข่มขู่นะ
งั้นปะเข้าไปคุยกันดีกว่าปะ
อ่ะ เอาไปคุยเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
นี่
นี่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 ทำอะไรกันถ่ายรูปนี่เนี่ย
อุ้ย นี่ถ่ายแล้วไอ้
เออเออ
ถ่ายรูป
ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บ
อะไรกันเนี่ยพวก
ถ่ายรูป
ไว้ไม่
พวกคุณเป็นใครกัน
ถ่ายรูป
นะ
นี่ไงถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ไง
เดี๋ยวนะพวกคุณเป็นใครกัน
ฉัน
เราเป็นนักสืบใช่ต่อตอปิโดเป็นนักสืบ
นี่ นี่เธอมันเกิดเรื่องบ้าอะไรเนี่ยทำไมมีนักสืบเข้ามา
เออผม ผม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 ก็ไม่รู้เหมือนกันที่รักผมไม่รู้จักสองคนนี้เลยเราเราไปกันเถอะเราไปกันเถอะเราเราผมไม่รู้จักเลย
ที่รัก
ถ่ายรูป
ไม่ไม่รู้ไม่รู้เลยเออ
ถ่ายรูป
นี่จะไปไหนเนี่ย
หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้นะเจ้าหมู
ไปไหนไปไหนจะว่าหมูอีกแล้วเหรอว่าหมูอีกทีนึงระเบิดลงนะบอกไว้ก่อนเลย
นี่ที่รักไปทำอะไรมาเนี่ยฮะ
ถ่ายรูป
เดี๋ยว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 ผม
รูป
นี่เจ้าหมี
ขอไปเคลียร์กับสองคนนี้สัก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 แป๊บหนึ่งนะครับเออเอ้ยไหนสองคนมามานี่มานี่
อะไรถ่ายรูปเก็บไว้ถ่ายรูปถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเคลียร์ก่อนนะที่รักสักครู่ทีวีเดวิลวูแมนจ้างพวกแกมาใช่ไหมยอมรับมา
ฮ่าฮ่า
ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้างไม่ไม่ไม่ได้จ้างจริงๆนะ
นี่ นี่ นี่คือเออฉันมีเรื่องจะบอกอ่ะคือฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
ใช่ฉันมีเรื่องจะบอก ถูกฉันมีหลักฐานไปหมดแล้วเออใช่ใช่
อาจจะ
เออถ้าเกิดนายไม่อยากให้หลักฐานพวกนี้หลุดลอดไปนะนายก็ต้องจ่ายเงินมา
ใช่บอกไว้ก่อนเลย
โอ้
ตบด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโดเขาไม่ยอมเขาไม่ยอม
อี เออมือลั่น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 
มือลั่นเหรอมือลั่น
มือลั่นเหรอตบคืนดีแหละ
มือลั่นเหรอตบค่ะถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปด้วยเอาดิ
โอ้
สรุปจะจ่ายเงินมาไม่งั้นความลับหลุดนะ
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยว เอางี้เดี๋ยว
เออ
อีกันกันเท่าไหร่
เอาประมาณสักสองพันดีไหมท่าน
ฮะสองพันบาทเนี่ยนะ
ใช่ใช่สองพันสองพันนี่ซื้อก๋วยเตี๋ยวกับซื้อกันดั้มได้กล่องเกือบสองกล่องเลยนะท่านท่านต่อตอร์ปิโด
งั้นเดี๋ยวต่อรองกับเขาก่อนมะโอเคปะ
ได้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 โอเค
เอ อฉันล่ะคิดกับเจ้าหมีอ่ะสองพันแต่ฉันต่อให้นายเหลือสองร้อยแล้วกัน อืมอืมอืม
เอ็งต่อรองไงของเอ็งวะ
สองร้อยค่าน้ำมันยังไม่พอนะ
อะไรนะ สอง สองร้อยสองร้อยเหรอโอเคตรงนี้เลยเออไม่ทราบว่าสะดวกรับเงินสดหรือโอนจ่ายครับ
เออเงินสดก็ได้จะได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวได้พอดีเลย
เอา ก๋วยเตี๋ยวพอดีเลย
เอาโอเคได้ได้ จ่ายแล้วจบนะจ่ายแล้วจบนะ
ได้เลย
จบจบแน่นอนจบแน่นอน
จบนะโอเคไหม จบนะอ่าโอเคอ่าเอาไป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 
ว้าขอบคุณมากเลย
ให้ให้ให้คนละสองร้อยเลย
เอาคุณครับ
เย้
คนละสองร้อยเลยอ่ะแล้วเงียบเลยอ่ะโอ
เอา
สุดยอด
เคแล้วเงียบเลยจบนะจบนะโอเค
ว้าไปแล้ว
อ่ะ
เฮ้
นี
ไป
ไปท่านต่อ
่
อ่ะโอเค
ตอร์ปิโดปะปะปะ
นี่ TV Woman ไม่มีอะไรนะเราแค่มาถ่ายรูปแบบดาราดังอ่ะเราไม่ไม่เคยเห็น TV Woman กับ
ใช่ใช่ ใช่
ที วี Man เลยอ่ะ
เออแค่มาถ่ายรูปเฉยๆเป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ
หรอ ขอบคุณมากนะฉันก็เข้าใจดีอะช่วงนี้ฉันดังๆอยู่
เชื่อเฉยเลย
เออ
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ
เออ
ถ้าถ้าหมดธุระแล้วเราเราเราไปกันกันดีกว่านะที่รักถ้าหมดธุระแล้วไปไปไปกันเถอะจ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 ะหมูเอาไม่ใช่หมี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 
อืมอะไรอ่ะ
อ่าเอาเหรอมีรูปนะมีรูปนะ
หมีหมี หมีหมีหมีอ่ะ ไปไปเถอะไปเถอะไปเถอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวที่รักไปไปก่อนเลยนะจ๊ะไปก่อนเลยนะ
ค่ะ
ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวไอ้พวกเล้าฉาน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมาเอาคืนด้วยนะ
เฮ้ยเจ้าหมีคุ้มมากๆเลยอ่ะนี่เราต่อเขาจากสองพัน
ใช่ใช่ใช่
เหลือสองร้อยเนี่ยโอ้โห
ผมว่านะท่านเราควรไปทำธุรกิจอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ใช่
พูดไปเลย
เรานี่เก่งกันจริงๆเลยปะ
ท่านท่านแต่เมื่อกี้สองพันมันก็สองพันมันก็น่าจะจ่ายแล้วท่าน
เอาเหรอ เอ๊ะเออ
ฮะ
เอ๊ะเอาไปซะละ
ไอ้จัดเงา
อ๋อเจ้าหมีนัดเจอกันที่นี่ใช่ไหมะฮะ
ใช่ครับท่านเนี่ยมาเจอกันที่นี่ครับท่านท่านต่อตอร์ปิโด
อ่าไหนเอ้า
นี่
TV Evil
ผลงานของพวกเธอที่ฉันให้ไปสืบอะเป็นไงบ้างฮะขอดูหน่อยได้ไหม
โอ้
ก็
สบายมาก
ไม่มีอะไรครับไม่ไม่มีอะไรครับท่าน
เอ้านี่เจ้าหมีอะไรเนี่ย
นี่เราสัญญากับมันไปแล้วไม่ใช่หรือไงว่าเราจะไม่เปิดโปงมันเรารับเงินมาแล้วนะ
นี่เชื่อฉันสิถ้าเกิดเราเปิดโปงกับคนนี้เราก็ได้เงินอีกอีกต่อหนึ่งนะ
เออใช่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 แล้วเขาก็จะจ้างเราอีกใช่ไหมท่าน
ใช่ใช่ใช่นี่เออคือเรามีหลักฐานแล้ว
มีหลักฐานแล้วเหรอไหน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 ฉันขอดูหน่อยสิฉันขอดูหน่อย
ใช่ อยู่อยู่ในกล้องนี้เลยครับท่านเนี่ยมามาดูมาดูดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดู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 
อ่ะลองดูลองดูลองดู
เฮ้
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ย เฮ้
นั่นแหละนั่นแหละ
เห็นไหม
ยสีขนาดนี้เลยเฮ้ย
นั่นแหละท่าน เขาเขาสวีทกันด้วยนะเนี่ยเนี่ยดูดิมีป้อนอาหารกันด้วยเนี่ยดูดิดูดูเห็นไหมนี่
ใช่ใช่ใช่
ทำไมทำไมทีวีแมนถึงทำกับฉันอย่างนี้ได้เนี่ย
เขาชอบสวมเขาอ่ะท่านเขาอาจจะสวมเขาให้ท่านก็ได้เนาะสวมเขาว่า
นี่แต่ว่าเขาก็มีเขาอยู่แล้วนะเนี่ยข้างบนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ท่านก็มีเขาว้าย
นี่นี่แกว่าฉันนะฮะงั้นแกอย่าอยู่เลยเฮ้ย
ว้ายว้ายว้าย ว้าย ว้าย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 ตายแล้วตาย
ว้า
ถ่ายรูปแล้วเจ้าหมีถ่ายรูป
แล้วท่าน ถ่ายรูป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 เก็บไว้ถ่ายรูปคน
ถ่ายรูปแชะ
อย่าถ่ายฉันอย่าถ่ายฉัน
บ้าถ่ายรูปคนบ้า ถ่ายรูปคนบ้าถ่ายรูปคนบ้าไปแล้ว
อย่า อ้า
ว้าอ่ะอ่ะ
อ้า อย่าอยู่เลย
หนีไป
อย่าอยู่เลย
อ่ะ
น้อยแน่เจ้าทีวีแมนแกไม่รอดแน่
แล้วเกี่ยวอะไรกับพวกฉันเนี่ย
ไงที่รักชอบ figure นี่ไหม
อืม ชอบมากเลย
ชอบ figure นี่ไหม
เดี๋ยวนะทีวีแมนเป็นใครอ่ะ
อันนี้ อาจารย์กล้วยทอดแปดหวีบะนีแปดเด้ง
ทีวีแมนทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้
อ่า เออ เอ
ฮะ
อ เออเออผมผมไม่รู้จักนะ
นี่มันอะไรอ่ะ
ผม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 ไม่รู้จักเราเราไปกันดีกว่าผมไม่ไม่ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักไม่รู้จักจริงๆไม่รู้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 
ไม่ ฉันฉันไม่เชื่อ ทีวีแมนเธอทำอะไรอ่ะ
ทำไมอะหน้าตา หน้าตาผมเหมือนคนโกหกคนโกหกตรงไหนผมไม่ไม่มีพิรุธ
จองวัดได้เลยไอ้คนหลายใจ
ไม่ต้องมาคุยเดี๋ยวฉันจะจัดการนางนี่นางนี่มันคือใคร
อ่ะ
ฮึ
อ่ะคุณคุณคุณใจเย็นก่อนนะเรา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 ไปกินข้าวกันนะที่รัก
หลบไปฉันจะตบมันหลบ
ข้าวเราไปกินข้าวกันนะ จะเอามาไล่แล้วไง
อืม
เออเออ
เมียน้อยยังไงฮะ
เออใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นมันจะเปลี่ยนใจเออ
นี่แน่ นี่แน่เฮ้ย
นี่นี่นี่
เฮ้ย อย่าอยู่เลยนี่แน่
เรามาตบกันนี่แน่เอ้ย
ไหนขอดูสารรูปหน้าเธอหน่อยสิว่าเป็นยังไงเฮ้ยถอดมาเดี๋ยวนี้นะ
ฉันสวยกว่าแกอยู่แล้ว อืมอยากจะเห็นหน้าฉันใช่ไหมนี่ฉันสวยกว่าแกเยอะให้คนดูโหวตได้เลย
เฮ้ยมาตบกับฉันเลยดีกว่ามา มาเลยตบกันอีกสักน้ำดีกว่า
นี่
นี่แน่นี่แน่
นี่นี่นะ
นี่ นี่แน่เจอหมัดต่อตบลูกกัดตบของฉันนี่แน่ตบมาแล้วนะนี่แน่อ้ายอย่านะนี่แน่
นี่ นี่ เฮ้ยเจ๊ เฮ้ยเจ๊
นี่ นี่แน่
ดึงผมกระชาก
เฮ้ยจะดึงผมฉันสินี่แน่เอออ้านี่แน่อย่านะอ้าย
เท้าถีบนี่แหละอ่ะ มา นี่ อย่ามาแย่งแฟนฉันนะแฟนฉันมีคนเดียวเท่านั้น
นี่แน่เอ้ย อ้าย นี่แน่ เป็นยังไงล่ะบังอาจมาแย่งสามีของดิฉันเนี่ยเออให้มันรู้ซะบ้างว่าลูกตบมรณะของฉันเนี่ยมันเป็นยังไงชิ
อะไรเนี่ยเจ้าหมีเพราะแกแท้ๆเลยเนี่ยอ่า
เป็นเพราะแกแหละเพราะแกตัวเดียวแหละเนี่ยเฮ้ยเป็นเพราะแกคนเดียวฉันบอกว่าอย่าบอกอย่าบอกไงกูสาเล่นเป็นลูกน้องวันหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วแกอีกตัวหนึ่งเป็นเพราะแกเป็นเพราะแกสองตัวพาแต่เรื่องวุ่นวายให้ฉันเนี่ยเอ๊ะ
แล้ว เออนั่นน่ะสิ
อะไรคนหล่อไม่เกี่ยวคนหล่อไม่เกี่ยว
รอตายอ่ะ หัวก็เป็นทีวีหน้าก็เหลี่ยมเอออีกตัวนึงก็หน้ากลมหัวล้าน
อ่ะ แกไม่สแกนลูกค้าก่อนอ่ะก่อนให้เข้ามาเนี่ย
เอาเพราะแกแหละหิวเงิน
แกไม่หิวเหรอ
หิว ขอตังค์ไปซื้อกินหน่อย
ไว้ชีส
นะ
เปล่าบอกว่าชีสอร่อยไม่รู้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 